สวัสดีพวกนายวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมีสาระความรู้เรื่องเกี่ยวกับน้ำมันนะครับ แล้วก็ ไม่ใช่น้ำมันสิมันต้องเป็นถังน้ำมัน แล้วก็เกจวัดน้ำมันสิครับว่า พอดีมีน้องคนหนึ่งเขาถามมาว่าพี่น้ำมันกระพริบเนี่ยหรือขีดสุดท้ายเนี่ยวิ่งได้อีกกี่กิโลนะครับ แล้วทำไมน้ำมันเวลาเติมเต็มถังแล้ว ขี่นานมากกว่าจะยุบนะครับ แล้วพอถึงใกล้ๆหมดถังทำไมถึง หมดไวนะครับ ไม่แต่ละขีดเนี่ยมันไม่เท่ากันหรือยังไง วันนี้จะมา อธิบายให้ฟังนะครับว่า มันเป็นเพราะอะไรสาเหตุอะไรมันถึงเป็นแบบนั้นอย่างที่น้องเขาถามมานะครับว่า น้ำมัน ขีดสุดท้ายวิ่งได้กี่โลนะครับ แล้วก็ทำไมน้ำมัน ขีดแรกถึงลดช้านะครับทำไมขีดสุดท้ายถึงลดไวกว่านะครับ ก็จะมาตอบกันวันนี้ อย่างแรกเลยขอตอบก่อนว่า ทำไมน้ำมัน ขีดแรกนะครับ ก็คือเวลาเราเติมเต็มถังมาทำไมมันถึงลดช้านะครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่า ลดจริงๆมันเป็นมานานแล้วนะเป็นมาเป็น10 ปีแล้วตั้งแต่เวฟแล้วนะครับ คือไอตัวเกจวัดน้ำมันอ่ะเขาจะอยู่ด้านเตี้ย หมายถึงว่า ถ้าเป็นถังน้ำมันอ่ะมันจะอยู่ด้านล่างสุดนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเติมเต็มถังเนี่ยมันจะล้นเกขึ้นไปนะครับ หมายความว่าเมื่อมันล้นเกขึ้นไป เกมันเต็มนะครับ สมมติว่าเกเข็มมันเต็มถังอยู่หรือว่าจุดมันเต็มถังอยู่ใช่ไหมเราใช้ไปเนี่ยน้ำมันลดแต่เกจะยังไม่ลด เพราะว่าน้ำมันจริงๆอ่ะมันอยู่เหนือเกนะครับ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า น้ำมัน ขีดแรกที่เต็มถังอ่ะเอ้ยลดช้าเว้ย แต่พอลงมา ระดับปกติมันก็จะลดตามปกติของมันแล้วนะครับ มันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็เติมเสร็จแล้วนะครับ เต็มถังครับ ผมใช้ แก๊ส 95 นะครับ แก๊ส 95 ไม่เคยใช้แก๊ส 91 นะครับ แต่นี้เดี๋ยวเพื่อให้เห็นภาพเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไมขีดแรกมันถึงลดช้านะครับ สมมุติว่านี่คือถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันของรถเรานะครับ จริงๆไอความรู้สึกอันนี้มันเป็นมานานแล้วนะครับ ทางผู้ผลิตเขาจะเล่นกับความรู้สึกเราเรื่องการประหยัดน้ำมันนะครับ มันเป็นมาเป็น10 ปีแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นเกจวัดน้ำมันนะครับ ก็คือวัดระดับนะครับ เป็นตัววัดระดับ มันจะอยู่แค่นี้ นะครับ เวลาตรงนี้คือตัววัดระดับนะ เต็มถังข้างบน คือบางครั้งเราเติมไม่เต็มถังอะแต่เกมันก็เต็มถูกไหมเพื่อนๆนึกออกไหมแล้วทีนี้พอเราเติมเต็มถังสมมติว่าน้ำมันอยู่ตรงนี้ปิ่มเลย ปิ่มคอ ไอ้ตรงปากเติมเลย เกมันจมอยู่ข้างล่างถูกไหมพอเราใช้ไปอ่ะน้ำมันยุบไปแค่เท่านี้มันก็ยังเกยังไม่ยุบใช่ไหมครับเพราะว่าเกมันอยู่ล่างน้ำมันอยู่มันวัดได้อยู่ว่าเต็มถังนะครับพอเราใช้ไปอีกมันก็ยุบไปอันนี้พอเราเริ่ม มาถึงระดับของมันไอเนี้ยมันจะเริ่มลดแล้วมันทำให้ส่วนต่างตรงเนี้ยให้ความรู้สึกว่า เฮ้ย ไอเวลาเต็มถังขีดแรกมันลดช้าแล้วพอมันลดลงมาเรื่อยๆอย่างเนี้ยเกมันก็จะทำงานตามปกติของมันแล้วนะครับเนี่ยส่วนต่างตรงเนี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยวิ่งได้ไกลน้ำมันลดช้านะครับ มันก็จะเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นการเล่นกับความรู้สึกอะครับ แต่พอน้ำมันมาถึงขีดล่างแล้วเนี่ยสมมุติ PCX อะตรงนี้นะครับ มันจะกระพริบนะครับ ตรงเนี้ยปุ๊บ เวลาน้ำมันกระพริบเนี่ยนั่นหมายความว่าน้ำมันในถังคุณมีอยู่ประมาณ 0.8 ลิตรนะครับ โดยประมาณนะครับ ไม่ถึง 1 ลิตร 0.8 ลิตร โดยประมาณ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันว่า เมื่อน้ำมันกระพริบแล้วก็คือมีอยู่ 0.8 ลิตรเนี่ยวิ่งได้อีกกี่กิโลนะครับ ทีนี้จะพูดง่าย ๆ เลยว่า ให้เพื่อนๆนะครับ รถของตัวเองแต่ละคนมันจะไม่เท่ากันนะครับ ใช้เกณฑ์ง่าย ๆ คือดูตรงค่า AVG ของแต่ละคนแต่ละคันนะครับ ว่ามันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับดูที่ค่า AVG นะครับ อันนี้มันคือกิโลเมตรต่อลิตรถูกไหม เราคิดกันง่าย ๆ ว่าเนี่ยคือกิโลเมตรต่อลิตร นั่นหมายความว่าในถังอ่ะมีอยู่ 0.8 ลิตร ก็คือเกือบเกือบ 1 ลิตร ถูกไหมครับ เวลาขีดสุดท้ายกระพริบเนี่ยนะครับ มันมีเกือบเกือบ 1 ลิตร นั่นหมายความว่าในเมื่อเรามี 1 ลิตรเนี่ยเราวิ่งได้ประมาณ 40 โลนะครับ มี 0.8 ลิตรเนี่ยคิดง่าย ๆ เลยก็คือเอาลบไปสัก 5 ถึง 10 กิโลนะครับ คิดแบบง่ายๆ สมมติว่าเพื่อนๆเลข 43 เนี่ยอย่างของผมเนี่ย 43 44 เนี่ย อาตีได้ว่า 43 นั่นหมายความว่าเพื่อนๆจะวิ่งได้อีกไม่ต่ำกว่า 30 กิโลแน่นอนนะครับ ในเมื่อน้ำมันกระพริบนะครับนี่ก็เป็นหลักเกณฑ์การอันนี้ง่าย ๆ การคิดง่ายๆ ถามว่าบางคนบอกว่าจะรู้ไปทำไมเมื่อ ไม่เคยปล่อยให้มันกระพริบคือเราเติมเต็มตลอดนะมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นได้นะครับ วันที่แบบว่าหาที่เติมไม่ได้จะได้รู้ไว้ว่าเอ้ยรถคุณวิ่งได้อีกกี่โลนะครับ เปิด Google ดูว่าปั๊มใกล้สุดอยู่กี่โลนะครับ ก็จะประมาณนั้นรู้ไว้ก็ ไม่ได้เป็นเสียหายอะไรนะครับ ก็คือมันเป็นประโยชน์เอาง่ายๆนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครมีคำถามอะไรหรืออยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ด้านใต้ได้นะครับ ยังไงก็ใครใช้ PCX นะครับ หรือใช้รถใช้ สองล้อนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องด้วย วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ